สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
คิดใหญ่ใจดี หมู่เฮาฮู้ก่อวันนี้เราจะไปแอวที่ไหนกันเจ้า
ภาษาอะไรกันเนี่ย แปลไม่ทันเลยอะ
ภาษาเหนือไงคะ นี่ฟ้าใสเนี่ยซุ่มฝึกซ้อมมาตั้งนานนะคะเนี่ย
โหแล้วทำไมฟ้าใสถึงตั้งใจฝึกซ้อมขนาดนี้ล่ะคะ
โหก็วันนี้นะคะในช่วงมหาลัยใจดี เราจะพาท่านผู้ชมไปแอวเหนือกันไงคะ
แอวเหนือไปที่ไหนกันนะคะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โห รู้ไหมคะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยแรกเลยค่ะ ที่ตั้งชื่อขึ้นตามเมืองค่ะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ และเป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศไทยค่ะ ที่ตั้งขึ้นในส่วนภูมิภาคค่ะ
ว้าว งั้นเราไปชมกับช่วงมหาลัยใจดี ตอนนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงมหาลัยใจดีกับผมหนุ่มทัศนัยเมืองมะล่าครับ
และดิฉัน นุ่นสิริวิมลตาจ่อยค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ
และในตอนนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาเยือนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ณดินแดนล้านนาแหล่งสะสมวัฒนธรรมอันล้ำค่ามานานนับ700 ปีครับ
และเมื่อมาถึงแหล่งวัฒนธรรมอันล้ำค่าขนาดนี้นะคะ วันนี้เราสองคนก็เลยจัดทริปพาท่านผู้ชมไปเพลิดเพลินกับวัฒนธรรมชาวพุทธ โดยมีชมรมพุทธศิลป์คณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นผู้นำวัฒนธรรมอันดีงามในครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ เริ่มต้นกันด้วยเช้านี้กันเลยดีกว่ากับกิจกรรมตักบาตรประจำสัปดาห์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มกันแล้วครับ
งั้นตามพวกเราสองคนมากันเลยค่ะ ตามมาเลย
ไปกันเลย
เป็นปลื้มจริงๆเลยนะคะหนุ่มที่ได้เห็นอาจารย์และนักศึกษากว่า 20 คณะ และ 1 วิทยาลัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราได้มาร่วมกันใส่บาตรสั่งสมบุญกันอย่างคึกคัก
ใช่แล้วครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราได้ร่วมสั่งสมบุญและทำความดีตามสถานที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และวันนี้เราสองคนนะคะจะพาท่านผู้ชมไป on tour ชมแหล่งสะสมบุญของนักศึกษาที่นี่กันค่ะ
ตามผมมากันเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะก็คือศาลาธรรม ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวลูกช้างมช.ของเราค่ะ และภายในนะคะก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยไว้ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับศาลาธรรมยังเป็นสถานที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่น พิธีตักบาตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ กิจกรรมสวดมนต์ทำวัด และที่สำคัญครับ ใช้ในการจัดกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระประธานทางด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
งั้นไปเลยครับ
ไปกันเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คืออ่างกักเก็บน้ำของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะจะเรียกกันว่าอ่างแก้วค่ะ
ซึ่งชื่ออ่างแก้วนี่นะครับ ก็มีที่มาจากน้ำห้วยแก้วที่ไหลลงมาจากดอยสุเทพนะครับ และที่สำคัญสถานที่แห่งนี้นะครับ เคยใช้ในการจัดกิจกรรมปล่อยปลาอีกด้วยนะครับ งั้นเราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมไปที่ไหนถึงมีแต่ช้าง ขนาดนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอง ก็ยังเรียกตัวเองว่าชาวลูกช้างครับ
คำตอบก็คือ ช้างเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อีกทั้งช้างนะคะ ยังเป็นสัตว์ที่สูงส่งมากในภาคเหนือ จึงทำให้ช้างเป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนืออีกด้วยนะเจ้า
อ่ะนุ่นถ่ายรูปให้เราหน่อย
ได้สิ 1 2เฮ้ย หนุ่มเราว่าเราพักก่อนไหมอะเราเริ่มเหนื่อยแล้ว
ก็กำลังจะพาไปพักอยู่นี่ไง
ที่ไหนอะ
ที่ชมรมพุทธศิลป์ของเราอ่ะ ไปกัน
น้องหนุ่มน้องนุ่น สวัสดีค่ะ
พี่แพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาได้เวลาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มสวดมนต์นั่งสมาธิรวมใจกันแล้วค่ะ
อ้าวรวมใจทำไมอะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอาสาพัฒนาวัดยังไงกันล่ะคะ
อ๋อจำได้แล้วค่ะ
นุ่นลืมคนเดียวนะครับพี่แต่ผมไม่ได้ลืมงั้นเราไปสวดมนต์กันดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมอาสาพัฒนาวัดที่วัดฝายหินกันแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยทำความสะอาดวัดกับเพื่อนกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้รู้ ว่าแข็งแกร่งและอดทนเท่าไร จะพิสูจน์ความดีที่มีในหัวใจ เพื่อเป็นคนดี ไม่ว่ายังไง หัวใจเราพร้อมเผชิญ
ที่มาร่วมกิจกรรมพัฒนาวัดครั้งนี้ก็เพราะว่าอยากได้บุญนะคะทำแล้วมีความสุขดี ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ มันสบายใจอะค่ะที่ได้ทำชวนมาประมาณ 5-6 คนนะคะ เพื่อนก็คิดว่ามันสนุกดีก็เลยมาด้วยกัน
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆครับจะได้ให้พวกเรามาทำบำเพ็ญประโยชน์ให้กับ สาธารณะให้กับชุมชนครับ
ดีแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะที่ได้บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณชมรมพุทธศิลป์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นค่ะ
รู้สึกดีนะครับมันได้ออกกำลังกายด้วย ได้ช่วยเพื่อนด้วย แล้วก็งานก็สำเร็จด้วยดีครับ ถ้าช่วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณชมรมพุทธศิลป์นะครับ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้พวกเราได้มาพบปะกันมาทำอะไรสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ถ้ากิจกรรมจัดขึ้นอีกผมก็มาแน่นอนครับพลาดไม่ได้เลยครับกิจกรรมนี้ครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่บอกว่ากิจกรรมนี้สนุกแล้วก็อยากจะให้กิจกรรมนี้มีต่อไปนะคะ จะพยายามทำกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะพยายามชักชวนน้องๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมทำความดีด้วยกันค่ะ
การที่เราจะให้นักศึกษานี้เข้ามาในวัดเนี่ยเราต้องมีกิจกรรมให้เขาได้ทำถ้าเขามีจิตอาสาที่จะมาบำเพ็ญประโยชน์มาดูแลวัด มาช่วยกันทนุบำรุงสิ่งที่พวกเราได้มาในครั้งนี้ก็คือจิตใจของเราที่เป็นบุญเป็นกุศลขอให้กำลังใจ นักศึกษาทุกท่านที่มาจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์บริเวณวัด
อ้าวนุ่นเป็นอะไรหรือเปล่าครับภูมิแพ้ขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คือนุ่นได้ยินมาค่ะว่าอานิสงส์จากการที่เรามาพัฒนาวัด จะทำให้เรามีผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใส นุ่นก็เลยมาเช็คผลดูนะคะ แล้วหนุ่มล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ผิวพรรณสว่างขึ้นหรือเปล่าคะ
อ๋อสว่างสิครับสว่างทั้งผิวพรรณทั้งจิตใจเลยแต่ว่าตอนนี้เรารีบตามเพื่อนๆไปกันดีกว่า
ทำไมอะคะเขาจะกลับแล้วเหรอคะ
เปล่าครับคือตอนนี้เขามีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมปล่อยปลาผมว่าเราตามเพื่อนๆไปรวมพลกันตรงนู้นกันดีกว่า
อ้าวงั้นรีบตามไปสิคะเดี๋ยวเราจะไม่ทัน
ครับ คุณผู้ชมครับหวังว่าทริปพาเพลินกับวัฒนธรรมชาวพุทธของพวกเราชาวลูกช้างมช.ในวันนี้จะเติมเต็มความสุขให้กับคุณผู้ชมอิ่มเอมความปลื้มไปด้วยกันนะครับ
และกิจกรรมที่เราสองคนพาคุณผู้ชมมาเพลิดเพลินกันในวันนี้ ก็ล้วนแล้วแต่สร้างวัฒนธรรมอันดีงามทางศาสนา เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา และศาสนสถาน ให้คงอยู่กับพวกเราที่เป็นลูกหลานและชาวพุทธสืบต่อไปนั่นเองค่ะ
และวันนี้ช่วงมหาลัยใจดีของพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่ท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมในสัปดาห์หน้าให้ได้นะครับว่าชมรมพุทธของมหาวิทยาลัยไหนจะเป็นทริปต่อไป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก พักสักครู่แล้วกลับมารับชมรายการกันต่อนะครับ